ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอันนานะคะ วันนี้นะจะมารีวิวอันนี้นะคะ คืออันนาเนี่ยคุณครูเนี่ย
อันนี้มันคืออะไรคะบอกพ่อก่อน
ให้ อันนี้คืออันนาก็ไม่รู้นะคะว่ามีอะไรข้างใน ว่า
อืม
อันนี้อันนาอยู่บ้าน3/6นะคะ
อืม
คืออยู่ 3/6
วันนี้เราไปที่
โรงเรียนโชคชัยรังสิต
เอ คุณครูให้ไปเอาของมาใช่ไหมมีอะไรบ้างเราไปรับอะไรบ้าง
คุณครูเนค่ะ
ครูเนให้รับอะไรมาบ้าง
เราไม่รู้
เมื่อกี้ไงมีนมด้วยใช่ปะนมแล้วก็มีกล่องนี้
ใช่ค่ะ แต่เมื่อกี้หกกระจายเต็มเลยค่ะ
เออนมมันหนักไงแล้วก็มีกล่องอันนี้มาหนึ่งกล่องนะครับ
พ่อไม่มีก้าวเลยเหรอ
อ้าวมาเรามาเปิดกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นอันนาทายว่าข้างในเป็นอะไรนะ
อ่ะการ์ดวันแม่ค่ะ
อุปกรณ์ทำการ์ดใช่ปะ
ค่ะ
อืมคุณแม่ทายว่าอะไร
ทายว่าใบงาน
ใบงานที่อันนาต้องทำ คุณพ่อว่าน่าจะเป็นของประดิษฐ์หรือเปล่า
พ่อ
อ่ะ
เรามาแกะกันเลยค่ะ
เรามาแกะกันเลยดีกว่าอ่ะแกะยังไงเนาะ
แกะมีตรงนี้ค่ะเอามาค่ะ
อ่ะนี่ดึงอันนี้ออกมาใช่ปะ
ดึงอันนี้ออกมาค่ะ ได้แล้วนะคะ
เปิดฝาขึ้นมา
หนึ่งสอง
นอนลงมา
โอ้
โอ้ข้างในมีอะไรบ้าง
นี่ไงที่อันนาทาย
อ่ะการ์ดวันแม่จริงด้วย อุปกรณ์แล้วก็นี่อุปกรณ์ประดิษฐ์
เฮ้ยไก่ ไก่
เออใช่
โอ้ยมีเครื่องเขียนด้วยอ่ะ
แล้วก็เครื่องเขียน
มีเครื่องขีดด้วยอ่ะ มีอันนี้คือบัตรค่ะบัตร
อันนี้มัน gift box ที่คุณครูโรงเรียนให้มานะครับโรงเรียนให้มาให้กับเด็กๆทุกคนเลย
อันไหนอยาก คือให้ทุกคน3/6หมดเลย
อ๋อมีที่ใส่ซองสีขาวด้วย
อันนี้
ไหนมีอะไรบ้างเนาะ
มีกรรไกรเด็กด้วยนะ
มีกรรไกรเด็กด้วย
อ๋อคุณครูให้เอามาทำการ์ดไงเอาไว้ทำการ์ด
มีสองไม่เก้า ไปทำการ์ดเก่งไหม
อืม
อันนาตอบถูกไหมคะทุกคน
โอเค
นี่อันนี้ก็คือสมุดนะคะอ๋อนี่ใบเสร็จใบเสร็จค่าเทอม
มีสมุดด้วย
อันนี้นะชอบการ์ดวันแม่ที่สุดเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
นี่คือสมุด นี่ไงคะโอ้คราวนี้มาเป็นสมุดเล่มแล้วไม่ต้องเป็นใบงาน นี่ไงนะ
ข้างๆเขียนว่าอะไรอะ
นี่ไง
ขอให้เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้และดูแลสุขภาพด้วยนะคะเฮ้ยมีรูปคุณเนด้วย
นะ
นี่
ครูเนกับครูโรสค่ะ
ครูโรสใช่ปะอ๋อครูเนกับครูโรส เมื่อกี้เราเจอครูเนนะ อันนั้นที่อนาถือคืออะไร
นี่การ์ดวันแม่
การ์ดวันแม่เดี๋ยวอันนาต้องประดิษฐ์ปะหรือมันประดิษฐ์มาแล้ว
ให้มันตกแต่ง พ่อเรามาแกะเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องตกแต่งก่อน เดี๋ยวรอคุณครูทำส่งคลิปสอนมาก่อนนะ
ค่ะ นี่เมื่อกี้นะมองเห็นไก่ไก่เอ๊ะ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 ไก่
สมุด มีสามวิชาภาษาไทยคณิตแล้วก็ภาษาอังกฤษ
โอเค วันนี้เราก็รีวิวเสร็จแล้ว มาอันนา bye bye แล้ว
บ๊ายบาย
อันนา bye bye ดีๆก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย